สวัสดีครับ วันนี้ผมพามาชมชิ้นงานระดับ Masterpiece Top Class อีกชิ้นหนึ่งนะครับ เป็นพระสังกัจจายน์นะครับ เป็นรูปพระสังกัจจายน์ที่แกะสลักจากก้อนไหมทองระดับ top นะครับ เนื้อของไหมทองมาดูที่เนื้อของไหมทองก่อนเห็นไหมครับ เส้นเขาจะพุ่งเป็นแผงเป็นลำก้อนลักษณะนี้เป็นก้อน top quality ของเขานะครับ ตั้งแต่เป็น rough stone ตั้งแต่เป็นก้อนดิบแล้วก็เพราะจะหายากมากแล้วก็เนื้อควอตจะสะอาดแบบนี้ เส้นไหมเป็นลำแบบนี้เนี่ยและสี smoky ด้วยนะครับ นี่สุดๆนะครับก้อนนี้นี่ถือว่า world class เลยครับก้อนก้อนของเขานะครับ หนานะครับ นี่ดูด้านหลังของก้อนนะครับเห็นไหมครับ เส้นไหมทองเขาจะแตกมาจากแร่เฮมาไทต์นี่คือ Star of Lutherite เหมือนกันชิ้นหนึ่งครับ เราก็ได้แกะสลักเป็นพระสังกัจจายน์นะครับนะครับ หน้าพระพักตร์ท่านพ่นสายงดงามมากๆ แล้วก็ท่านอุ้มก้อนเงินก้อนทองนะครับ ก้อนตำลึงนะครับ ก้อนทองก้อนก้อนทองตำลึง และและด้านนี้ผมก็ได้ใส่เพชรเพื่อเป็นรัศมีของท่าน ด้านข้างฉลุลายเป็นลายเจ้าสัวนะครับ ส่วนห่วงด้านบนเนี่ยเป็นลายร้อยล้านพันตำลึงทองลายคลาสสิกของเรานั่นเองนะครับ ชิ้นงานชิ้นนี้ top class เรียกว่าดูเส้นไหมทองนะครับ วุบวับวุบวับแบบโอ้โห แล้วก็เนื้อควอตซ์เป็นสี smoky นะครับ ซึ่งเป็นเนื้อที่หายากมากๆ แล้วก็ถือว่าเป็นเนื้อที่มีพลังมากๆในบรรดาควอตซ์ทั้งหลายนะครับ พระสังกัจจายน์เราก็เป็นที่ทราบกันอยู่แล้วนะครับว่าท่านเป็นสัญลักษณ์ของความอุดมสมบูรณ์ด้านโภคทรัพย์ ด้านความเจริญรุ่งเรืองและด้านความความมั่งมีมั่งคั่งนะครับ ฝากผลงานชิ้นนี้ไว้ด้วยนะครับ พระสังกัจจายน์เจ้าสัวพันตำลึงครับ สวัสดีครับ